เอาเลยเอาเลยเหรอ เอาเลยใช่ไหม
นี่ไงลูกค้ามาแล้วเพลงมาเลยได้เลยสวัสดีค่ะ
มาแล้วสวัสดีครับ
อ๋อนี่ลูกค้าเหรอมึงอ่ะ
อ้าว พ่อมาพูดอย่างนี้อ่ะ
นึกว่าน้องมานั่งแดกเหล้า
โคเรคิงครับ
โคเรียคิง
โคเรคิง
เมื่อก่อนขายดีนะจำได้ไหม
ใช
โคเร่คิง แต่กล้าขึ้นเลยเหรอ
อือหือ
มีเพลงมีเพลง มีเพลงพ่อเพลงโคเรคิง
จริงเหรอไปเพลง Korea King เหรอเหรอ
เตรียมไว้แล้วอ้าวน้องไปไหนแล้ว
โอ้ยมีเพลงโคเรียคิง
เข้าข้างใน
ต้องมาไหม
ไม่มีกระทะเหรอเอ้ยไม่มีเตาเหรอ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ตามมาแล้ว
เขาจะผัดตรงนี้
โอ้ยโทษพ่อขยับได้ไหมเนี้ยโอเค
ได้
สวัสดีค่ะ
ผัดบะหมี่มาเฟียวันนี้มาคู่กับบะหมี่มาเฟีย
อืม
ตรงนี้เลยเหรอ
ไม่มีท็อปปิ้งไหมมิลา
ขอท็อปปิ้ง
ช้อปปิ้ง
ท็อปปิ้งมีช้อปปิ้ง
ท็อปปิ้งไง มา
เพลงอยู่นี่ไง ไม่มีเพลง โอเค
น้อง
ราคาก่อนไหมพ่อ
ได้เอาราคาก่อนเลยค่ะ
ปกติโคเรคิงวันนี้มา3รุ่น นะครับ
อันนี้รุ่นใหม่ล่าสุดใช่ไหมพี่ไม่เคยเห็น
รุ่นใหม่ล่าสุดใช่
เนี่ยนั่งจ้องอยู่เนี่ย
คัลเลอร์มิกตัวนี้ 4,200 บาท
โอ้ยเหี้ยใครซื้อ
จ้ะ
เอาขายเป็น10 ล้านแล้วพ่อ
วู้ วู้วู้
<laughs> ตัวนี้คัลเลอร์มิก 4,200 เหลือ 1,990
โอ้ย
อ๋อว่าไป
โอเค 4,200 นี่ราคาอยู่ตรงนี้
ถูกมาก
ราคาดีจริง
มันต่างกับรุ่นอื่นยังไงอะคะ
4,200 เหลือ 1,990
ไม่กระทะนี่มันสำคัญมากเนี่ย
แล้วก็ตัวนี้ โคเรคิง Diamond Ceramic รุ่นใหม่ล่าสุดเหลี่ยมเพชรครับ
ค่ะ
อะไร
ตัวนี้
ฮะ
เท่าไหร่คะ
เปล่าไม่มีอะไร
4,500 เหลือ
4,500
เออ
2,490 บอกราคาก่อนบอกราคาก่อนแต่ว่า
เฮ้ยหลายคนบอกว่าได้ 1,691 บาท
นะ เห็นไหม <laughs> แล้วก็ตัวนี้สีทองรุ่นขายดีที่สุดนะครับตัวนี้ก็
จ้ะ
4,500 เหลือ 2,490
ว้าว
ว้าว
แต่ว่ามาไลฟ์พี่เป๊กทั้งทีมาไลฟ์พี่เป๊กพี่ธัญญาทั้งที
อ้าว
มีพิเศษกว่านี้เหรอ
ลดให้ราคาเดียวจำง่ายๆ
อย่างแรงเลย
จ้ะ
1,990 หมดเลย
อุ้ย
แต่ไม่พอแถมตะหลิวให้ด้วยทุก
มาก
นั่นไงเลิศ
ออเดอร์
หลิว
ก็เร็วด้วย
มีคูปองด้วยเหลือเท่าไหร่ครับตอนนี้ 1,690 นะครับ 1,690 ขอเพลงหน่อย
มีซอส
โคเรคิง
เพลงโคเรคิง
ใช่
โคเรียคิง
อธิบายทุกอย่าง
มีด้วยเหรอ
ถ้าโดนกูอีกเนี่ย
จะได้ไม่ต้องอธิบาย
ถ้าเพลงโดนกูอีกกลัวกระทะตีหัวมึงเลยนะ
<laughs> ดึง ครัวของฉันชัย โคเรคิงโคเรคิงปลอดภัยจริงสะอาดจริงสะดวกจริงโคเรคิงโคเรคิงโคเรคิงชอบจริงๆไม่ต้องใช้น้ำมันร้อนได้เร็วกว่าใครง่ายแล้วยังปลอดภัยไม่ต้องมีอะไรติดกระทะสักวันอยากบอกให้รู้กัน
ชอบอ่ะ
ครัวของฉันใช้โคเรคิง มา ผัดหน่อยผัดหน่อยโชว์ว่า
บะหมี่มีเพลง เออ
ไม่ติดกระทะแต่ว่าระหว่างนี้อย่าลืมนะครับจิ้มที่ตะกร้านะเพลงนี้ผ่านนะบอกเพลงนี้ผ่านพอ
พี่แล้วมันแตกต่างจากแต่เดิมยังไงอะคะอันนี้ใหม่ทั้งสามตัวเลย
เคลือบเซรามิกครับก่อนหน้านี้จะเป็นการเคลือบหินอ่อน
ค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นการเคลือบเซรามิกและเป็น food grade แล้วมีเทคโนโลยี Green Shield
ไอ้พวกก่อนแดกไปสายประหลอดเต็มเลย
ไม่ใช
สมัยมันขายใหม่
่
อันนี้อีกแบบ
พ่ออย่าไปพูดถึงสิ
เกลียดอ่ะ โอ้ย
โอ้ก็มีเพลงประกอบกระทะ
ไม่ใช่เสียงตามแม่
ร้อนเร็วร้อนเร็วครับ
เมื่อกี้โคเลคิงอะ
ไอ้น้ำมันอ่ะแล้วไอ้พวก
ไม่ต้องใช้น้ำมันหม้อไม่ต้องใช้
ไม่น้ำมันของบะหมี่มาเฟียชิบหาย
อ๋อ
นี่ไงเครื่องปรุง
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนขอผัดบะหมี่มาเฟียก่อนว่าซอสแบบว่าเข้มๆแบบเนี้ย
ไอ้
เราต้องใส่เส้นก่อน อ่ะเนี่ย โอ้โห
คือมึงชำนาญเรื่องกระทะใช่ไหมกูชำนาญเรื่องทำอาหาร
พอมาแล้วทุกคน
ร้อนแล้วพ่อร้อนแล้วพ่อ
เนอะพ่อเก่งเรื่องกระทะนะเนอะเก่งแต่
น้อยนะ
ขอ
หม้อ
คีบมีที่คีบนะอันนี้ก็ได้
อุ้ย
พลอยบอกว่านึกว่าเก่งแต่เรื่องหม้อ
อะ
เอา
ไอ้พลอยอะไรของมึง
อันนี้อะไรวะหยิบเลยหยิบเลยอ่ะ เดี๋ยวผมคอยฉีกให้พ่อ
ไม่มันชั่วโมงกว่านั้น
ได้ไหม
อ่ะ ไม่มึงได้ไหม
ได้แล้วร้อนแล้ว
ใช่สิ น้ำมัน ย่าสั่งชื่อ
ต้องใส่ซอสก่อนหรือเส้นก่อนพ่อ
ใส่ซอสก่อนเดี๋ยวแม่มึงนี่ชำนาญแต่กระทะจริงๆนะอ่ะนั่นเป็นเลยนะเนี่ย
ดูเดี๋ยวโชว์ก่อนนะโชว์ว่า
ฉีกน้ำมันเลย
ไม่ติดกระทะเดี๋ยว
โอ
โชว์ให้เห็นพอ
้ ที่เห็นไม่ติดกระทะจริง
ถ้าติด
นี่คนดูไม่เห็นคนดูไม่เห็น
โอ้ยแต่ได้กลิ่นมาแล้วกลิ่นมา
คนดูไม่เห็น กินมาแล้ว ปึ๊บปึ๊บ
หนอมะม่วงอะค่ะอย่าลืม confirm ค่ะ
นี่พ่อดูเห็นไหม ไม่ติด นี่ โชว์อย่างนี้ครับ
13 ออเดอร์ได้ก็ไป
นี่ครับนี่
ขอช้อปปิ้งมากเพิ่มหน่อยดิ
อย่าลืมนะครับ ใส่
ๆอ่ะเขาไม่ติดกระทะจริงๆนะ
ไม่ติดนะพี่พลอย
ดีไม่ติดจริงๆ confirm confirm ดีเลย เดี๋ยวนี้คนเราก็ต้องการกระทะที่เป็นกระทะสุขภาพเนอะเพราะไม่อยากใช้น้ำมันแล้วไง
ไม่ต้องใช้เลยครับอันนี้ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยแต่ของบะหมี่มาเฟียก็จะมีนิดหน่อย
ไม่จำเป็นเลย ค่ะ
เพื่อความอูมามิเพราะใส่หมดเลยเหรอ
ไม่แต่เวลา พี่พลอยทำอาหารที่บ้านพี่พลอยก็ไม่อยากแบบใช้น้ำมันแล้วไง
ไม่อันนี้
อย่าลืมนะครับราคาพิเศษนะครับ Korea King Diamond X Ceramic นะครับรุ่นล่าสุดนะครับ2025ราคาพิเศษอยู่ที่
เนี่ย
1,990 บาทเท่านั้นนะครับแถมตะหลิวซิลิโคนไปด้วยแล้วก็เฉพาะ 10นาทีนี้
จะหลิวซิลิโคนไอ้เหี้ย เผาลายลาย
ไม่ละลายเพราะทนได้300 องศา
เอ๊ะ ลิ้นกูเริ่มพันแล้วตอนนี้
ทนได้300องศา
อะไรลิ้นพันแล้วเหรอ
เตาแก๊สใช้ได้กับเตาทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊สเตาแม่เหล็กเตาเซรามิกนะครับเตาถ่านใช้ได้
กดได้
กับเตา
1,592 กันทั้งนั้นเลย
คือ 1,500 คือ
คีบไหน
ราคา10นาทีเท่านั้นนะครับใครที่กดได้ผมบอกเลยว่าเป็นของขวัญสำหรับปีใหม่ราคา 4,500 นี่พี่พลอยอย่างนี้ใช่ไหม
สวย
สวย
จริงๆเอาให้เป็นของขวัญให้กับคนที่เรารัก
ใช่
ใช่ หรือว่าถ้าเราเกลียดมันก็ใช้กระทะไปฟาดหัวได้เลย
ครัวของฉันใช่ ครัวของฉันใช่ โคเรียคิงโคเรียคิงโคเรียคิง
ไอ้เหี้ยมึง
เอาจริง
มองเลยะมองเลยะมองเลยะ
โอ๊ย
พี่ให้ใครทำเพลง
เฮ้ยมึงไปเอามองเลยะมามองเลยะมาเนี่ย
เอาพ่อผัดหน่อยได้ไหม โอ้โห
นี่รวมกันเลยเนี่ย
คือรวม3รสเลยนะครับรวม3รสเลย
สามรุ่นต่างกันยังไงคะมีชาวเน็ตถามมา
นะครับ อุ้ย
ระวังความมาอาหารให้กูหน่อย
3รุ่นต่างกันนะครับรุ่น Colormix นะครับขนาด26เซนนะครับเป็นก้นลึกนะครับตัวนี้เป็นแบบก้นลึกสำหรับ wok ผัดนะครับต้มอะไรต่างๆได้
อ๋อ
นะครับ ตัวนี้
ได้ยาก
เออสวย
มินิมอลมินิใจ
เออนี่
แม่
น้ำหนักเป็นไงพี่อ้น
ดี
น้ำหนักเบาสบายมาก
ใส่มัน ใส่มาเลย
จริงๆเอามาครอบหัวอย่างนี้ได้ด้วย ใช่อย่างนี้ได้
ไอ้เหี้ย กลัวแม่งขายกระทะจนเพี้ยนแล้วเนี่ย
เอาอย่าลืมกดนะ 1,990 บาท 8,000 คนเหลืออีก5นาทีป่ะไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะเดี๋ยว
ดีสุดๆต้องรีบกดแล้วตอนนี้ทุกคนไม่ได้เลย
4 นาที โอเค ราคาเด้งเลยนะครับราคาเด้งทันทีเลย
เหมาะ เหมาะมากสีขาวเหมาะคอนโดใหม่พมาก
สไตล์มินิมอล
มินิมอล
สนใจ F ไหมครับ
ให้ชิมให้เฉย
โสนค่ะ โสนค่ะ
หยิบที่ตะกร้าได้เลยนะครับนี่ครับโคเรคิงตัวนี้นะครับ Colormix ได้ไปพร้อมกล่องแบบนี้ Colormix Diamond Ceramic เหลี่ยมเพชร
เฮ้ยตอนนี้ เดี๋ยว
ตัวนี้คือ Colormix
ตอนชิมนี่เอาบะหมี่มาเฟียขึ้นมาด้วยได้ไหม
พี่อ้น อันนี้ใช่ไหม อันนี้เลิกด้วย
แล้วก็บะหมี่มาเฟียตะกร้าไหนพ่อ
นั่นน่ะดิ
ไม่มีเลย โหฝีมือคุณพ่อ โชว์แล้วเช็ดทำความสะอาดง่ายเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู อันหนึ่งนะว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขอกระดาษเช็ดชู่หน่อยครับอุ้ย
นี่ค่ะ นี่เลย
ขอเช็ดชู่หน่อย ไม่ต้องล้างนะครับนี่ นะครับประหยัดน้ำรักโลก รักคุณ นะครับแบบนี้ เช็ดชู่หน่อยเช็ดชู่หน่อย โอเค
ไอเดต950อันนี้ไม่กดนะ
ยึดแล้ว ยังแบบว่า ยังไม่ F เอ้ยยังไม่จ่ายใช่ไหมครับยังไม่จ่าย
อืม
นี่ครับ นี่นะครับไม่ต้องล้างเลยนะครับไม่ต้องล้างเลยนะครับแบบนี้นะครับ
เอาขอซ่อมหน่อย
โชว์โชว์โชว์
จานเล็ก
นะสีทองนะครับ เลือกได้เหมือนกันนะครับราคาเดียวนะครับวันนี้วันเดียวแล้วก็เหลืออีก1นาที10วินาทีเท่านั้นนะครับ1นาที10วินาทีเท่านั้นนะครับกับโคริคิง Diamond X Ceramic พ่อช่วยขายหน่อยดิผมเหงื่อแตกแล้วเนี่ย
จานเล็กอ่ะ เฮ้ย โคเรคิงอ่ะ ซื้อดิ ไอสัตว์มันได้พูดไง
เขาซื้อกันอยู่นี่ไง
ทองนี่แหละ
สีทอง
จานเล็กๆเม
พ่อบอกทอง
จานกระดาษ
สี ทองรุ่นขายดีที่สุดนะครับสีทองรุ่นนี้
ซอง
Diamond X Ceramic ครับเคลือบเซรามิกขนาด28เซนนะครับที่พี่อ้นถืออยู่ข้างหลังขนาด26เซนนะครับรุ่น Color Mix นะครับ โอเค เหลือกี่นาทียืนยันอีก
กินไหม
โอ้ยืนยันแล้ว8ขอบคุณมากครับ80บ้านนะครับ
ใส่ตะกร้า
แล้วก็
200
ราคา 399 จนถึงแค่วันที่ 12 พฤศจิกายน
ราคาจะเด้งแล้วนะครับราคาจะเด้งผมบอกเลยว่าเดี๋ยวราคาเด้ง นะครับเหลือ 1,690 นะครับใครไม่ทันเพราะอยากกินด้วยอ่ะ
เอาซื้อตะกร้า
ขอเพลงหน่อยขอเพลงหน่อยระหว่างนี้
มีซ่อมไหม
ร้องอีกรอบร้องอีกรอบ ครัวของฉันใช้ โคเรียคิงโคเรียคิงโคเรียคิง
มองเลยย่ามองเลยย่ามองเลยย่า
เรียคิง
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไม่ใช่นะเนี่ย
คิงไม่ต้องใช้น้ำมัน อันนี้เสียงพี่สแตมนะเนี่ย ใช่ครับใช่ครับ
อืม
เออ
ขอ
ชิม
ละเอียดประมาณ
ซ่อมอันหนึ่งอร่อยนะ เหนือเฟีย
บะหมี่มาเฟียครับ
0.5 ค่ะนี้ใช่ป่ะ
อีกกี่คนยังไม่
พอไหม
ยืนยัน 9,400 คนสนุกใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวผมมาอีกพี่เบ๊กบอกว่าพี่เบ๊กไลฟ์ข้างบนโน้น
มึงไม่ต้องมาแล้ว
เอา
เอาท่ามาให้พอ
ก็ให้รอบที่แล้วอ่ะพ่อ เอา
พอกูต่อยก็มา
เฮ้ยอร่อยว่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ผัดโคลิก
ต้มของตัวเองต้มของตัวเองจ้ะ
mix สามรส mix สามรสนะครับ
ก็มีเปียงส่งมาให้กินฉันก็กิน
โคเรคิงนะครับอย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ สีทองนะครับมีจำนวนจำกัด
ฮะ
ซื้อเป็นของขวัญของฝากนะครับใช้ได้กับเตาทุกชนิดอาหารไม่ติดกระทะไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับขายมาเยอะมาก
ผัดบะหมี่มาเฟีย
บะหมี่มาเฟีย
อืม
อันนี้ที่เอาซอสผสมกันปะ
หมายความว่าใช้ได้ทั้งเตาไฟฟ้าและเตา
อันนี้คือสามรสเลยเหรอเอออร่อยอ่ะ
แก๊สโอ้
สามรสชาติ
อร่อยอ่ะ
เตรียมมาสามรสเลย
นี่เอาสามรสผสมกัน
แต่เผ็ดแต่เผ็ดจริง
มี
อ้าว
อ่ะมึงใส่หมวกออกไป
อ่ะโอเคพ่อ
อร่อยมากเลย
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
ฮะ
อันนี้สะอาดไม่กล้าลองเลย
เขาบอกหมดเวลาแล้วเดี๋ยวหมดเวลาตะกร้าเด้งนะครับ
จะหมดเวลาแล้วนะ
หมดแล้วสิ
โอ้ย ไม่ได้ตอนนี้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ใช่ไหม สีทองกดบวกที่ตะกร้าได้ไหมครับ
โอ้ยนี่ลองตอนนี้ไม่ได้เลย
ซ่อมสะอาด
กดเพิ่มครับกดเพิ่มตะกร้าเนี่ย
ซ่อมสะอาด ซ่อมสะอาด
เพิ่มเข้าตะกร้า
ไม่ใช่เราจะชิมว่าสามรสชาติ
อุ้ยแต่นี้เป็นซ่อมสองอันเดียว
หมดเหรอ
เฮ้ยดีนะ
นะ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
อ่ะมึงเอาถุงขยะใส่กระบ้านไปด้วย
เคลียร์
ไปแล้วเหรอพี่
อ้าว
ไปนั่งนู้นนะกินเหล้าต่อ
อร่อยนะ อร่อยเนาะ
หมดแล้วหมดเวลา
มีหม้อไหมมีหม้อไหม
มี
เอามาให้พี่ดิพี่ทำอาหารพี่ได้
เดี๋ยวผม
present ไปด้วย
ได้ครับ ได้ครับพี่อ้น
เฮ้ยอันนี้อร่อย